ตอนนี้เราเดินเที่ยวกันอยู่ที่ฮอยอันนะ ก็ช่วงบ่ายก็อากาศค่อนข้างที่จะ สบายมากเลย ไม่ถึงกับว่าร้อนเกินไป ตรงนี้นะ ต้นไม้ร่มรื่นมาก ก็สองข้างทางเนี่ย จะมี ร้านของฝาก ตลอด แล้วก็ร้านอาหารเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเมนู เกาเหลาเนาะเขาจะเรียกว่าเกาเหลา แล้วก็พวก บันหมี่ ที่เป็นเหมือนกับขนมปังฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้ แต่ว่า วันนี้เรายังไม่ได้ลองบันหมี่ เราก็ลองชาวลาวก่อน หรือเกาเหลาเนี่ยแหละ เกาเหลาบ้านเราแหละ ตรงนี้มีธงชาติเวียดนามนะ น่าจะเป็นศูนย์ราชการอะไรของเขาสักอย่าง ฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะมีสามล้อสแตนบาย รอถีบเยอะแยะเลย ถนนค่อนข้างร่มรื่นนะ นักท่องเที่ยวก็ มีเยอะ หลายเชื้อชาติเลย เห็นมีฝรั่งมีเกาหลี คนไทยก็เยอะแล้วก็ คนเวียดนามเองก็นิยมนะมาเที่ยวที่เนี่ย จะมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะ เป็นสีเหลือง แล้วก็มีตะไคร่อะไรอย่างเงี้ยแสดงถึงความเก่าแก่ ของที่นี่ ก็ถือว่าคลาสสิก เป็นเมืองที่คลาสสิกเมืองหนึ่ง ตอนแรกเราว่าจะกินร้านที่ อยู่ทางซ้ายที่ผ่านมาเมื่อกี้ แต่เนื่องจากว่าไม่มีคนเลยสักคนเดียว ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า ดูร้านที่คนเยอะหน่อยดีกว่า เดี๋ยวขากลับอาจจะมาอุดหนุนเขาดู ว่าเมื่อกี้ ที่เขาขายคืออะไร นี่เราเดินกลับมาใกล้ถึงร้านละ รู้สึกว่าที่ฮอยอันเนี่ย จะเป็นฝรั่งเยอะเยอะกว่า คนจีน คนจีนยังไม่ค่อยเห็น อ่าเราเดินกลับมาที่ร้านเราเรียบร้อยแล้ว อ๋อ โอเคขอตัวไปกินก่อนนะครับ ตอนนี้มื้อเย็นของวันที่สองนะ เราอยู่กันที่ร้านเนี้ย ก็น่าจะมีหลายอย่างเลยนะเมนูของเขาก็ ขึ้นชื่อ อันเนี้ยเป็นภาษาเวียดนาม นี่น่าจะเป็นภาษาอังกฤษ เมนูก็จะประมาณนี้นะ คนเยอะมาก โอ้ย เดี๋ยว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  ซ้ายบ้างไป ช่วงเย็นๆนี่นักท่องเที่ยวเยอะมาก โห
โอเคโอเค no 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 อ่าอ่า
อะไรหมายถึงอะไร คุยอะไรกัน
โอเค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 ไหม
อ่า
คนละร้อยแหละโอเค
ตกคนละร้อย ค่าเรือเนี่ยก็คือห้าแสนเวียดนามดอง คิดเป็นเงินไทยก็ แปดร้อยบาท แปดร้อยบาททั้งหมดแปดคนก็ตกคนละหนึ่งร้อยบาท เท่านั้น เดี๋ยวดูว่าจะ บรรยากาศดีขนาดไหน ไม้เซลฟี่ฉันจะรอดไหม ฉันจะไปยังไงก่อน
เบา
เอ้ย
โอ้โห
เอ้ยเบนนี่
เป็นการขึ้นเรือที่
ๆนะ นี่ไงลำใหญ่มีอยู่ลำเดียว เท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้
ห้าแสน
เอาได้ได้ได้ no เบนนี่เอาตังเอาตัง เอ๊ะ ตังตังตัง
เดี๋ยวดิ
นี่
ตรงนี้แหละ เอาตังไปมาดิ เออ thank you
ดูรีบเนาะ <laughs> ดูรีบเนาะ
Lần là biết là lần lần ra chứ. Để cười rồi. Trời nó mang chứ đó. Đồ mà to to không, đồ to to không, nó bảo chết người đó bạn ơi.
ตอนนี้เราอยู่ฮอยอันเวนิส
<laughs> เวนิสใช่ไหม
อยู่เวนิส
เออเหมือนเลยนะ
ฮอยอันตอนนี้เขาน้ำท่วมน้ำก็เลยน้ำมันก็เลยเอ่อขึ้นมาบนเนี้ย
ดู
เราก็เลยต้องนั่งเรือตั้งแต่บนบก
อืม
จริงๆอะเราต้องไปนั่งเรือตรงนั้น
ข้างหลังโน้น
<coughs> แต่น้ำมันท่วม เราก็เลยต้องมานั่งตรงนี้
ก็เลยเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
เออ
ดูดูดู ข้างหลังโอ้โห
ไปแล้วนะ
เป็นอีก feel ไปเลย ดู
มองอีกทีก็อยู่อยุธยา
เออ เหมือนอยุธยานะใกล้เคียง
นั่งเรืออยู่อยุธยา
Nè.
จริงๆแม่น้ำก็อยู่ตรงนี้
แม่น้ำอยู่นี้
อยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้เรากำลัง
เฮ้ย
ล่องอยู่ที่ถนน
เอออย่างนี้ก็คือ safe นะเนี่ยอยู่บนถนนด้วย
บนถนนเนี่ย
<laughs> สบายเลย
เนี่ยที่เราจะนอนคืนนี้ ตรงนี้เหรอ แถวนี้
เดินต่อได้สบายเลยเนี่ย ฮะ
ดูดูต้นไม้ดิ
อีกอารมณ์หนึ่ง โอ้นี่นี่นี่ ดู feel มันได้อ่ะ
ดีมันได้อยุธยาเหรอ
เออ นี่นะครับ สภาพฮอยอันนะจ๊ะ ฮอยอันนะจ๊ะ ปัจจุบันนะจ๊ะ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกห้า นะจ๊ะ ดมยาดมกันแล้ว ดมยาดมกันแล้ว เออ
ก็เนี่ยเอกเนี่ยคือสะพานที่เราเดินได้
มันก็ เนี่ยสะพาน
มันนี่สะพานเลยอ่ะ มันสูงนะเนี่ย
สูงมากจ้า อ่า
สูงมากอ่ะ ต้องอาจจะมาก คือฮอยอันนะคะ น้ำท่วมนะคะ
นี่จ้า ถ่ายรูปกันจ้า
โอ้โห
โอ้โห ก็คือปกติถ้าถ้าเราพักฮอยอันเราก็ต้องเดินเที่ยว
ใช่เดินเที่ยวนี่ไงสะพานญี่ปุ่น
ทุกซอกซอยนี่ โว้ว
โอ้โห
นี่คือสะพาน
โอ้โห
ไทยไปจีนญี่ปุ่น
<laughs>
ตอนนี้น้ำท่วมหมดเลย
อ้าว สั่งกาแฟได้เอง ดูหน้าตาเราดูสดชื่นเนาะ เฮ้อ
ภัยพิบัตินะเนี่ย
<laughs> ภัยพิบัติเนี่ย โอ้โห น้ำท่วมก็ยังเที่ยวได้ อ้าวดูสะพานกันอีกรอบนึง
ฮอยอันฉันรักเธอ
Vô đây, cho vô đây, cho vô đây.
ตอนนี้โอ้โห สนุกสนานกันใหญ่เลยเด็กๆเดินข้ามสะพานมา โอ้โห
ตอนนี้บอกขยับไม่ได้เลย
นู่นนู่นนู่น โอ้โหเข้าไปหมดทุกซอกซอยเลยนะจ๊ะ
กูเห็นทำไมไม่ทักแล้วน่ะเมื่อกี้
Water.
โอ้ โอ้สวยมากเลยอ่ะ ยังมีคนรอลงเรืออีกเพียบเลย
แค่นี้ลงไปก็เอวอ่ะ นะ
โอเคแล้ว เป็นไงประทับใจไหมครับ ประทับใจไหม
ประทับใจมาก
ประทับใจมาก สนุกสนานมาก ไปแล้วนะ ไปก่อนไปก่อนขึ้นเรือแล้ว นี่ ฝรั่งนั่งกินกันตรงนี้เลย ยอด ขายดีมาก ขายดีมาก ของเรามีสั่งอันนี้นะ อันนี้สอง แล้วก็มีแฮมข้างในนู้น โอ้ กรอบ
โอ้ไม่กินดีกว่าไม่ไหวเลย เจ็บคอเลย
ใส่ทุกอย่างเข้าไป ใส่หลายอย่างมาก
นี่เราไม่ได้ใส่ทุกอย่าง
สาม สี่ ห้า
โอเค
ห้าหกอย่างอะ